ผู้หญิงอยู่ไหน
ไม่อยู่ในอันตรายเว้นแต่ว่าคุณจะทำให้เธออยู่ในอันตราย
ไม่ให้เรามาทำไมมาคุยกันเหรอ
เราอยากบอกให้พวกอเมริกันรู้ว่า เราไม่มีส่วนในการฆาตกรรมนั้น มันไม่ใช่สงครามแก๊งถ้าใช่เราก็ไม่ได้ก่อ และขอแนะนำลองไปคุยกับท่านวุฒิสมาชิกเบนฟาโดดู
นี่มีความหมายอะไรไหม
ผู้หญิงคนนั้นก็ถามเหมือนกัน มันเป็นตาของฮานชิน
ใครคือฮานชิน
เขาเป็นนักบวชมาตั้งลัทธิที่นี่เมื่อห้าร้อยปีก่อนนี้และ เขาและลูกศิษย์ถูกฆ่าตาย ช่วงที่ผ่านมา ความหมายของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แล้วตอนนี้หมายความว่าไง
มันเป็นคำสาปแช่ง
พวกเบฟาโด ระวัง
จัดการกับมัน
มาได้เวลาพอดีเลย ข้างในคงปลอดภัย เข้าดีไป
เอาไว้ โอ้
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวฟาโดไปยิงใส่เรา
เคยติดรถด้วยกันต่อสายตรงไหม
ไม่เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวเข้ารีบไปละ
ระวังระวังเบฟาโด แต่ในผลคุณจะอึ้งแน่ถ้ารู้ว่าเรายิงใส่ลูกเบฟาโดนะจริงไหม
ฉันไม่สนแล้วว่าท่านนายพลจะคิดยังไง
มาไงอะ สร้างให้เสร็จเลย
ตายแล้วเพื่อน ตามมันไปเร็วหน่อย แกมีใบขับขี่แล้วเพื่อนฮะ
เคยมีเมื่อแปดปีก่อนมั้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไหนตามติด ตามติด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  หลบมันหน่อย ไปสบายสบาย เฮ้ย
เอา เออทำได้สวยเพื่อน ระวัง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  เฮ้ย
พักดิพี่
เฮ้ย
นี่เขาหงายเก๋งเลย
เก่งไหน
รอดนะพี่ดัน
เชโร
ฮะ
อ้าวพี่ ยังไงเนี่ยพี่
ฮะ
เป็นไงเป็นยังไง ส่งสายตาปิ๊ง พี่เขาปิ๊งพี่
โอ้ยอะไรวะโอ้ย อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะเพื่อนแกขับรถมันเพิ่งแกขับไม่ติดเลยว่ะ
บ่น
เฮ้ย ว้า โอ้
โอเคไหม
เอาไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่านี่มันอะไรเนี่ย ฮะ นู่นแครอนอยู่นู่น
คุณโอเคปะ เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่อะ ไม่โอ้พระเจ้า
คุณออกมาจากรถได้ยังไง ฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแค่ฝันไปน่ะ
มันมัน มันมัน มัน มันมันแค่ฝันไม่ฉันฉัน ฉันจำได้ไอ้สิ่งที่เห็นฉันฉันจำมันได้ จำได้ติดตาเลย
นะ
เฮ้ย เป็นไงบ้าง เป็นไรไปเหรอ
ไม่รู้สิ โอ้พระเจ้า ตอนแรกนึกว่าเป็นไข้นะ